ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจิตเราไม่ไปจับ ต่อให้ตัดแขนไปข้างหนึ่ง มันก็จะ ทำใจให้เป็นสุขมันจะไม่เรียกร้องหาแขนข้างนั้น มันจะไม่มโนภาพมันจะไม่มโนฝันกับในแขนมันอีกแล้ว แม้แต่เราจะ ตายช้าเราจะตายเร็ว ตายช้า เราก็ ถ้าทำความดีเราก็จะได้เพิ่มความดีให้มากหน่อย ถ้าไม่ได้ทำความดีตายช้าก็แบกกรรมเยอะหน่อย นะ ถ้าตายเร็วก็ เราก็บอกกับตัวเองเลยว่า ก็จะได้ย่นได้ย่อได้หมดภาระหน้าที่นะ ไม่ต้องไปต่อเดือนต่อวันต่อปีมันอีก นะทั้งนั้น ฉะนั้นมันพิจารณาธรรมกัน แต่การต่อสู้ของเขาไม่เอามาพุ้งซ่าน เขารู้ด้วยฌานเขารู้ด้วยศีล